มางมหอยเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดี 3,200,000 คน
<laughs> สบายดีทั้งศูนย์คนพี่น้อง มางมหอยกินแลงพี่น้อง หลังจากเทศเฮือนแล้วก็ตีสีหน้าแล้วก็มาพากันลงมางมหอยเด้อ
มื้อนี้อากาศร้อนหลายพี่น้อง มาเก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะ เย็นๆ เลย ตอนแลงๆ อากาศ
บ่มีคนเข้าเบิ่งเลยพี่น้อง สบายดีทั้งหนึ่งคนเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ลงมาสาวแหวน สาวน้อม สาวนุ๊ก บ่าวเอ็ม แล้วก็แม่จี้ ลงมางมหอยกินแลง
สบายดีทั้งสี่คนเนาะพี่น้อง
สบายดีทั้งสี่คนเด้อ พี่น้อง สายไป สนุกสนอง สบายดี FC นะ
สบายดีจ้า
บรรยากาศอยู่ในหาดเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย งมมาหลายๆ แน่เด้อ มาเอา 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 <laughs> มาเอาเด้อสาวนางเด้อ เอามาพากแน่ เบอร์เดียว เบิ่งเอาเด้อสาวนาง คันว่างมได้หลายจะไปพากอยู่ ย่านแต่บ่พอกินนั่นล่ะมื้อแลง <laughs> สบายดีทั้งแปดคน สาวน้องสาวนุ๊กก็งมอยู่
มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มางมหอยนำสาวนุ๊กเด้อ
ได้หลายบ่สาวนุ๊ก
พอได้อยู่ได้บ่แฟน
สบายดีทั้ง 11 คนเด้อพี่น้อง
สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง งมหอย มาเสียวนิดนึงนะพี่น้อง
มาเด้อล่ะ มากินต้มไก่ หัวสิงไคใส่พร้อม มะขามป้อมใส่น้ำ เอาเลยแม่เจ้า เอาเลยแม่เจ้า
พบกันเด้อจ้ะน้องเด้อ พบก่อนพี่น้อง มางมเทิงๆ ก่อน
ไปเลยพี่น้อง ไปหาทางแม่จีดครับ
นี่บ่แม่
สาวแหวนครับพี่น้อง
ลูกเด้
ผู้อยู่เหนือผู้
เฮ็ดหยังวะ
กินน้ำ
ฮะ ให้น้องให้ลุงกินผู้เดียวได้แพนเอิ้นลุงมาเลย
จอดทันแล้ว เอากระเจรถออกนะ
มุกเอ้ยมาพี่มุก แพนเอิ้นลุงมาหน่อยมุกเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ฝากซองให้หน่อยเด้อ
11 คน
พี่น้อง FC ทุกคนฝากซองให้สาวนางเด้อพี่น้อง สาวนางพาแซ่บเพิ่นสร้างซองใหม่
เอากระแจรถไปน้ำมานะคะลูก
ได้ฝากซองให้แล้ว
มาไว้ไว้ ไอ้มุก มาพี่ลูกมาเพ่ มาเพ่มาเพ่
พี่น้องเพิ่นลงมากินปลาพี่น้องจุดห้า
กระเป๋าก็กระยังนี่สะ กระเป๋าก็กระยังคือบอกมาบอกเพ่
ครับ
มาจับพี่น้องมาสุขุสุคน โอ้ยบอกเพชร เบิ่งเพชร <laughs> หนาวสิตายแล้วบางนู่นนี่ งมหอยงมหอย มาเดี๋ยวจะมางมหอยสาวนุกพี่น้อง บรรยากาศยามแลงสีหนาวๆพี่น้องเอ้ย <coughs> มาถามเบิ่งแม่จีเพิ่นได้บ่ เดี๋ยวเด้อ ได้บ่ ได้บ่นอทางคุณนอ บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้องงมหอยเด้อ งมหอยน้ำแม่จีด มีบ่แม่ มีอยู่แม่จีดว่ะ สบายดีทั้ง10สบายดีทั้ง12ท่าน สบายดีทั้งห้าทั้งห้าว่ะทั้ง16ท่าน <coughs> ใครแพน แพน ใคร เบิ่งลมแฮงขนาดพี่น้องบรรยากาศ สิได้ฝนมานะครับ
มากินปลาไปเที่ยวเลย
มืดฝนมาแล้วพี่น้องบ่
ลูกบัวนะ
มืดฟ้ามืดฝนมา อันนี้คือเบ้าเอ็มนะพี่น้อง <laughs> เอ็มเบ้าขมวน
เอาเลยพี่น้องงมหอย
อ้าวเบ้าเอ็มก็สิลงมานี่ เบ้าเอ็มก็สิลงอ้าวเบ้าแฟนจับกล้อง มาได้จ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง สบายดีทาง18คนเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องพวก รุ่นน้องเพิ่นจะเข้าคลิปนำเพิ่นว่า เพิ่นลงมาเล่นน้ำ ไสคือบ่เห็น พี่น้องธรรมชาติ ทะเลบ้านท่าเดือพี่น้อง
เจ้าได้บ่ เจ้าได้บ่ปลา
เพิ่นสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติพี่น้อง เออ พอได้อยู่ <laughs> ได้ขี่รถลงมาเนี่ย ธรรมชาติในยามแลงเด้อพี่น้อง มัวแท้เด้บาดเนี่ย ให้มุกสบายดีก้องเลยลูก เป็นจั่งใดหนาวบ่มื้อนี้ ผู้ใดอยู่เทิงเตียงพู้ มาอาบน้ำของเด้อพี่น้องเด้อ งมหอยเลย
มาหน่อยนกค่ะ มันขี้อะนะ เขาลอยน้ำเป็ด
มีสาวนางเข้าเบิ่งมื้อนี้
ก็ประกอบเอาอยู่แพ้
หนาวแล้วเนี่ยพี่น้อง มื้อเว้นนี่เขามาฮ้อน
อีตัวน้อยๆนะคะแซ่บแบบเป๊ะ
สบายดีทั้ง15คนเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ
บ่แพ้สาวนุ
5 โมงเย็นแล้ว พี่น้อง
เอาแล้วเอาไหม
หลังจากเทศเฮือนแล้วก็ลงมาอาบน้ำมันเย็นมัน อยากไปอยู่พังลาว มาเลยเอ้ย ยินดีต้อนรับ สวัสดีบ่าวแพน สวัสดีครับ เป็นไงเอ้ยอยู่แถวพุ่นหนาวบ่
ว้าวแพ้
เมื่อวานนี้ สองมื้อหลังอะฝนตก แต่ว่า มื้อนี้อะฮ้อนหลายฮะเลยพี่น้อง ประมาณตอนเที่ยงกับตอนบ่ายฮ้อน ทางอุบลฮอดทางอุบลฮ้อนเด้จ้าอ๋อแต่ว่าทางพี่ฮ้อน แต่ว่า ยามแลงมาก็หนาว
อยู่ว่างเดียวนี่ก็ว่าได้อยู่เช้าหน่อยเอา
มาเด้อพี่น้องมาอาบน้ำนำกันพี่น้องงมหอย
เบ้าเอ็มเบ้าข้าบอกอย่างเลยถ่ายคลิป
ไปมาลาสนเหมือนกันพี่ว่าเอฟ
ไปดีพี่น้อง
ไปได้ ลงมาหางูมาบ่
ลงมาน้ำงัวพี่น้อง
เห็นละเห็นละ
กับมางมหอยนะพี่น้อง
มื้อแลงกินต้มหวานเด้อมื้อแลงเด้อ
ต้มหวานฟักทอง
เออมื้อแลงกินต้มหวานฟักทองมื้อแลงสู้บ่เอ็มกิน
แรกนะ แตกแน่นอน จักคนละ
เก้า หกคนเขา หกคนเขาเบิ่งพี่น้อง ทางอุบลฮ้อนเพิ่นว่านะ
อยู่นี่ก็ฮ้อนคือกันพี่น้อง เช้านี่โอ้ เอาอากาศเอาเลยมื้อนี้
มื้อบ่แพนว่าสิลงไปสวรรค์ พี่น้องไป ลงเพลงนำ ไอไล เป็นตาปลาลายเนาะบ่าวแพนเออ หลายเลยเอ้ย แต่ว่าก็มีคน หาปลางมหอยใส่หม้อ อยากกินหอยจ้า อยากกินหอยจ้าบ่าวแพนอยู่มาเลเซียไม่กินเลย มาเด้อเอ้ยเด้อมากินกันก็ได้เอ้ย เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังงมหอยอยู่ มี สาวน้อมสาวนุก แม่จี้ นะครับ พี่น้องเด้อนี่ ทางหลัง FC มางมหอยซอยพี่น้องเพิ่นนั่งลิ้นน้ำอยู่
7 คน
สบายดีทั้ง10คนพี่น้อง ขอสัก100ก็ยังดีพี่น้องมื้อนี้
12 คนแล้ว 12 คน
ฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อ เอ็มบ่าวขมวนแล้วก็ บ่าวสันลาวใต้แล้วก็ บ่าวไล่พาม่วนท็อปจินสวรรค์ แม่จีดพ่อแอนะจ้าสาวน้องพาแซ่บ
สองอันนั้นจ้ะสองเอ็นนั่นแหละ
บ่าวแพนคนขยัน มีคนจะมาหนาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลมมาแล้วพี่น้อง
เมื่อเว้นจะมาฮ้อนแล้ว
เมื่อกี้นี่ได้ยินเสียงฟ้าดัง
ลมแล้วพี่น้องมาเนี่ย
แมลงน่าจะฝนตกบ่จ้ะ
จักจังหวะมืดมากเลย
คนแล้ว
สบายดีทั้ง11คนเด้อพี่น้องโอ้ให้
ได้แล้ว
ได้หลายอยู่บ่ได้หลายอยู่บ่บ่าวแพนจัก สาวนุกยังงมอยู่กับ แม่จีด สาวนอม ได้มันเครื่องถ้วยละ มี FC อยู่ บ้านเพิ่นก็มางมหอยมาเล่นน้ำนำกันพี่น้อง โอ้ฮ้อนจะบ่20คนวะ
เดี๋ยวเขาเจ้าเบิ่งอยู่
ขอให้ฮอด20คนยังดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง คันบ่แพน บ่ผิดโทษประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายเด้อ
สบายดี
สบายดีทุกคนจ้า
สบายดี
สบายดีเช่นกันเด้อ เป็นจั่งใดเอื้อยที่บ่หนาวบ่อยู่ทางไทย ชื่อน้องโบเฉยๆว่ะ หนาวบ่เอื้อยทางไทย
หนาวและร้อนเลย ร้อนอากาศร้อนเลย
ตอนนี้มืดฝนเลยเนาะ เบิ่งคือสิตกมื้อแลง สบายดีบ่าวเอ็มติดตามให้แล้วเด้อ
สบายดีขอบใจหลายๆเด้อ
อยู่มาเลเซียจ้าอ๋อเป็นจั่งใดเอื้อย สบายดีบ่อยู่ทางมาเลเซีย โรคโควิดนี่ก็ คือว่าอยาก ให้หายไปแล้ว
มีวัคซีนแล้ว
เออ
สั่งวัคซีนแล้ว
รักษาสุขภาพเด้อ FC ทุกคน เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โรคมันระบาด
แม่น ระบาดทั่วโลกเลย
FC ก็เป็นห่วงบ่าวแพนแล้วก็ บ่าวแพนก็เป็นห่วง FC คือกันเด้อ เว้ายากแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลาย สบายดีอยู่จ้า จ้า ขอบคุณครับ อยู่ทางมาเลเซียตอนนี้ประมาณ จักโมงแล้วเอื้อย แต่ว่าอยู่ลาวตอนนี้สิประมาณ5 โมงเย็นเนาะ
มาเลเซียไวกว่าไทยบ่
ฮะ
มันไวกว่าไทยบ่
เออมัน แม่นบ่วะ
ก็ได้ถามเรา
ได้หลายบ่หอยอ่ะ
17 นาที
มื้อหน้าว่าสิพากันเฮ็ด อันนั้นก่อนแม่นหยังวะ ข้าวโพดอบเนย ตอนนี้6 โมงแลงกว่าแล้วอ๋อแต่ว่า อยู่ฝั่งลาว5 โมงเย็นเด้อเด้อประมาณ5 โมงปลาย
5 โมงอ่อน
5 โมงอ่อนๆ ช่วงนี้บรรยากาศอยู่แคมป์ของก็ลม
ๆลมหลาย ลมแรง
ก็มีทางคน งมหอยไหลมองตึก สะดุ้งพี่น้อง หาอยู่หากิน
กวดมอง ตอนนี้ ต่อ อยู่มาเลเซียไวกว่าไทยชั่วโมงหนึ่งบ่
อยู่มาเลเซียไว กว่าอยู่ลาว1 โมงอ๋อ ขอบคุณครับ
ไวกว่า1 ชั่วโมงแม่นเนาะ
เออแม่นๆที่ อีโบมันบอกว่า
นี่อยู่ลาว
อืมที่ว่า
5 โมง6 โมงอยู่พุ่น
อยู่ลาว5 โมงอยู่ มาเลเซีย6 โมง
อยากไปเที่ยวมาเลเซียเด้เนาะ
กินข้าวแลงแล้วบ่เอื้อย
เฮ็ดหยังกินแลงน้อ
เออเฮ็ด พ่อเอ็มถามว่าเฮ็ดหยังกินแลงเนาะเพิ่นว่า แต่ว่า มื้อนี้ว่าสิเฮ็ด ต้มหวานกินอยู่เรือน คันบ่ ต้มหวานก็ เฮ็ดข้าวปุ้นนำปลาแดกกิน มาชมบรรยากาศนำกันเด้อจ้า อยู่แคมป์ของ สะแวนก็หนาวแล้วพี่น้องลมแรง
เอา สี่คน
สบายทั้ง14คนพี่น้อง
ไป14 คน
บ่ฮอด20ดีแต่พี่น้องไอ้นี่
ไกลแล้ว อีกห้าคนพี่น้อง
ยันบ่ฮอด20คน บ่แพนก็จะให้โรคโควิดนี่หายไปไวเด้อ พี่น้องเพราะว่า ลาวกับไทย
ใกล้กัน
อืม
ไปมาหาสู่กันก็ยากอย่างนี้พี่น้อง
จึงได้ ไปมาหาสู่กันง่ายนะถ้าไม่ด่านเปิดแล้วก็ทาง ประเทศนอกเพิ่นก็ อยากมาก็ยากอยากมาเที่ยวอยากมาลิ้นน่ะนะก็ยังยาก
เบิดปีนี้น่าจะเซา
อืม ขอให้โรคนี้ หายสาบสูญไวๆเด้อพี่น้อง
13
เอาพี่น้องสำหรับคลิปไลฟ์สดกันลาไปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นแรงเชียร์ใจนะพี่น้อง
ไปงมหอยกันเด้อพี่น้อง บ๊ายบายเนาะพี่น้อง
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเลยจ้า
บ๊ายบาย